สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่รักทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เห็นใบนี้นะครับมีคนเอามาให้ผมหลายงวดแล้วนะครับปรากฏว่า เห็นถูกหลายงวดติดต่อกันนะครับผมก็เลยอยากจะให้ เพื่อนๆทุกๆท่านได้ดูนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ใบนี้เขาเขียนว่าข้อมูล รางวัลที่1นะครับ5ตัวมา2ตัวนะครับ นี่นะครับ5ตัวมา2ตัว ก็จะมี ให้มาทั้งหมดนะครับมี9 0 2 3 6นะครับ ก็9 0 2ตัวมาตัวนะครับ9กับ0นี่ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็ว่าจะมานะครับ9กับ0แต่ว่าโกสัมพีให้ดับ9นะครับงวดนี้ ก็จะเหลือแค่0ตัวเดียวหรือเปล่า ครับ ก็ ให้มาทั้งหมดนะครับโดยอาจารย์ติ๊กฮีโร่นะครับติ๊กฮีโร่นะครับ ก็ให้มาทั้งหมดอยู่8ชุดนะครับ8ชุดตัวเลขก็มี2 9 3 9 6 9 7 9 2 0 3 0 6 0 7 0ส่วน70ที่ผมวงแดงไว้เนี่ยครับก็ ผมก็ทำไปชนกับ อาจารย์หลายสำนักอาจารย์นะครับคือ70นะครับ เอาไปชนกับ อาจารย์ชาญชัยนะครับแล้วก็ มีป้าน้อยนะครับเอาไปชนกับป้าน้อยด้วยนะครับก็เป็น70นะครับ ต่อมานะครับ เป็นข้อมูลเลขล่าง2ตัวนะครับ เลขล่าง2ตัว เลขล่าง2ตัว5ตัวมาตัวนะครับ ก็ให้มาทั้งหมดอยู่มีทั้งหมดอยู่5ตัวนะ9 0 1 2 3นะครับ ก็ ให้มา2ตัวมาตัวก็มี9กับ0ครับมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเลขชุดนะครับก็มี9 1 9 2 9 3 9 4 1 0 1 0 2 0 3 0 4นะครับ ครับก็จะมี91นะครับ92 93 94แล้วก็01 02 03 04อันนี้เป็นชุดเลขล่างนะครับ เป็นชุดเลขล่าง ก็ เอาแค่ ข้างบนกับข้างล่างนะครับส่วนเลขเอา2ตัวกันนะชุด2ตัวบนกับ2ตัวล่างครับส่วนชุด3ตัวนะครับผมทำคลิปต่อไปนะครับ ผมทำในคลิปต่อไปนะครับ อ๋อ เอาทำคลิปนี้เลยครับให้จบไปเลยเนาะก็ได้เนาะ โอเค สำหรับเลข 3 ตัวนะครับ ก็ให้เด่นร้อยมาที่ 6 นะครับ ชุด 3 ตัวนะฮะเป็นชุดเดียวก็คือ 630 นะครับ 630 มีเจ๊คนหนึ่งนะครับ เขาถูกทุกงวดเลยนะครับ เขาถูกทุกงวดเลยก็จะเป็นเลขจับมาจากตัวนี้นะครับ ก็ เลิกบนนะครับ ชุดเด่นพิเศษเอาไปรวยนะครับ ก็เลข 3 ตัวก็จะมี 629 620 729 720 ครับ แล้วก็ 730 ส่วนผมชอบนะครับ 720 ครับที่วงไว้นะครับ 9 นะครับเลิก9คือเลิกล่างนะครับ ก็จะมี 92 92 นะครับ แล้วก็ 91 01 02 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ ในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ทวนกันอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ ชุด 2 ตัวบนนะครับ ก็จะมี 29 39 69 79 แล้วก็ 20 30 60 และ 70 นะครับ ส่วน เลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ ก็จะมีชุด 91 92 93 94 01 02 03 04 สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆ ในวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ โชคดีสวัสดีครับ